สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยเรื่องราวในวันนี้นั้นก็มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตอนนี้นั้นกระแสในการที่จะส่งแคนดิเดตชิงผู้ว่ากทมนั้นก็ยังคงโอ้โห top form ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองในกรณีที่ตอนนี้ประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านผู้ชมก็ได้ทำการปิดปากเงียบนะเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเงียบแค่ไหนครับท่านปมที่พลังประชารัฐจะดึงอนุสาวรีย์ไอ้ไม่ใช่อนุสาวรีย์อะไรสักอย่างนี้สสพรรคไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมในการลงชิงผู้ว่ากทมนั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ประวิตรยังปิดปากเงียบอยู่นะครับท่านผู้ชมมันหุบปากหุบคำไปอยู่ก็ไม่รู้อีแหลงผือครับท่านเมื่อตอบปมที่พลังประชารัฐส่งชื่ออสุรีอสรีอะไรนี้นะครับท่านผู้ชมสสพรรคไอ้เทือกก็ต้องจับตามองครับท่านรวมถึงข่าวธรรมนัสบินพบทักษิณนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านั้นตอนนี้ก็เหมือนกับว่าจะเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งนะครับท่านผู้ชมของประยุทธ์จันทร์โอชาผู้ซึ่งยึดอำนาจจากปลายกระบอกปืนนะครับท่านผู้ชมปล้นอำนาจจากผู้หญิงไปนั้นก็เดี๋ยวจะมาแถลงให้ฟังนะครับท่านผู้ชมถ้ามีเวลาหรือว่าจะเอามาแถลงหรือแถลงนั่นก็ไม่อาจแน่ใจว่าแต่ที่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมตอนนี้กกตลั่นพร้อมแล้วในการจัดการเลือกตั้งซ่อมสสหลักสี่แล้วก็จะรู้จักสามสิบมกราคมนี้คาดรู้ผลไม่เกินสี่ทุ่มนะครับท่านผู้ชมนับเป็นว่าวันนี้วันอะไรวะเดี๋ยวเช็คก่อนเว้ยเฮ้ยวันนี้วันพฤหัสที่ยี่สิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมหมายความว่าวันพรุ่งนี้ซึ่งก็คือวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดนั้นจะเอ่อน่าจะได้เป็นการหาเสียงในวันสุดท้ายนะครับเพราะว่าเอ่อวันเสาร์วันอาทิตย์นี้อาจจะต้องได้เดินหาเสียงอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ห้ามขายสุราห้ามอะไรต่างๆนานานั้นก็ส่งผลให้คนหลักสี่นั้นบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวจะออกมาซื้อเขตอื่นนะครับผมก็บอกว่าระวังนะอย่าซื้อนะมันดีไหมหรือจะไม่ดีนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมวุ่นวายบกวนไม่หยุดยั้งครับท่านรวมถึงตอนนี้นะครับใครที่กำลังคิดถึงอีหลีอีหลีมาดามหลีมาดามแหลอะไรสักอย่างนี้เมียของนายสิระเจนจาคะนะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งกลางเหลือเกินแม่มึงเอ้ยชั่วนาตาปีไปที่ภูเก็ตนั้นรู้ไหมเนี่ยผมเป็นใครผมเป็นสสนะทำไมไม่ส่งคนมารับนะครับท่านผู้ชมไปหวาดตำรวจอยู่ช่วงคู่ช่วยยามครับท่านที่ภูเก็ตนะครับท่านผู้ชมดีว่าเป็นตำรวจรายนั้นถ้าเกิดเป็นผมนี่คงจะต้องหลังมือซัดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมบอกเฮ้ยนั่งลง แล้วก็ยืนขึ้นมีหรือไม่ไม่มีว่ะไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆถ้าผมเป็นตำรวจภูเก็ตคนนั้นแล้วก็ไปโดนในพฤติกรรมกลางๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมรับรองเลยสันมือสันตีนอาจจะประทับทรงตรง ก็เดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเออไม่รู้อีแหลงผือครับท่านก็ออกมาเล่นใต้สะดือหรือไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยเออไอหอกหักสักกระเบือนี้ประชาชนบอกมาแบบนี้ผมก็บอกว่าให้ใจเย็นๆกันนะเล่นใต้เข็มขัดหรือไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่งเมียลงตอนนี้ก็ไอผัวก็ดิ้นชิบหายวายป่วนเว้ยเฮ้ยโดยสิระร้องกกตฟันสุรชาติเทียนทองหาเสียงเกินจริง แล้วมึงล่ะไม่เกินจริงเหรอไอ้สองไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไอ้สองไม่มีนะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วอุ้ยจะพูดว่าสลัดนะเมื่อกี้เนี่ยปัดผิดโอ้ยโชคดีครับท่านสลัดผักนะครับท่านผู้ชมฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มก็ไปที่ทุเรศสิ้นดีหรือไม่ไม่แน่ใจครับท่านโดยนายสิระก็ได้ไปร้องกกตให้ฟันนายสุรชาติเทียนทองเต็งหนึ่งในการที่จะเป็นเลือกตั้งแคนดิเดตหลักสี่นี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นกระแสไฟฟ้าไม่รู้มันเป็นหอกเป็นดาบอะไรครับท่านระหว่างที่นับคะแนนกันอยู่นี้ก็ได้มีการนำไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสำหรับสุรชาติเทียนทองนั้นรอบนี้ก็ต้องจับตามองครับท่านแล้วก็พรรคเพื่อไทยนั้นก็ได้ส่งคนไปจับตามองหลายพื้นที่เลยนะเนี่ยเออว่ามันจะมีการไฟดับอีกไหมนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้สิระมั่นใจเว้ยเฮ้ยที่อีหลีจะชนะเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์มึงไปเอาความมั่นหน้ามันจากไหนไอ้นักอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่ามั่นใจว่าเมียตัวเองจะชนะการเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขาเขียนว่ามาดามหลีนะครับท่านผู้ชมแต่มาดามนี้ผมสามารถเรียกได้ไม่กี่คนมาดามแป้งมาดามเดียส่วนอันนี้นี้สิระบอกว่าแซบกว่าตัวเองก็อาจจะเป็นแซบอีหลีก็เรียกอีหลีไปนะครับท่านผู้ชมก็เรียกร้องให้กกตฟันอะไรว่าสุรชาติเทียนทองหาเสียงรถไฟฟ้าตลอดสายยี่สิบบาทเกินจริงเป็นแค่สสไม่มีอำนาจยกเลิกสัมปทานนะครับท่านผู้ชมโดยนี้ถ้าเกิดสมมติมาถามผมนั้นผมก็ต้องบอกว่ามึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่อย่าสอบใส่เกลือกให้มันมากนะครับก็อาจจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่านั้นก็ต้องน่าจะใช่อยู่แล้วเอ้าส่วนอะไรกันอีกวะเนี่ยโอ้ยชีวิตกูไม่ค่อยเจริญแล้วเว้ยเฮ้ยโดยตอนนี้ไทยภักดีนะครับท่านผู้ชมนำโดยหมอวรงค์ไม่รู้ว่ามันโผล่หัวกับบ้านเข้ามาในจอโทรศัพท์กูได้ยังไงวะเนี่ยบล็อกไม่ไปไล่ไม่ลงนะครับท่านผู้ชมเลี่ยราดเหลือเกินกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยแต่มันก็ล่อนจดหมายนะเนี่ยจากไทยภักดีล่อนจดหมายนายวรงค์ผู้เลือกตั้งอย่างไรก็แพ้อย่างต่อเนื่องขอโอกาสเข้าสภามึงต้องชนะก่อนถึงจะเข้าได้นะไอเวนไอไม่ใช่ขอโอกาสเข้าสภาปราบโกงปกป้องสถาบันนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากนายหมอวรงค์ผู้เลือกตั้งอย่างไรนั้นก็แทบจะไม่มีคนเลือกนะครับท่านผู้ชมแม้กระทั่งว่าเลือกเป็นหัวหน้าประชาธิปัตย์นั่นก็แพ้อีกไปอยู่กับไอ้เทือกชูคุณยามก็เออแต่เพื่อออกมานะครับท่านผู้ชมอะไรของมันวะเนี่ยโดยตัวผมนี่นะเนี่ยอยากจะให้ถึงในวันเลือกตั้งซ่อมหลักสี่อย่างสุดล้นนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็คือวันอาทิตย์นี้นั้นไปเลือกกันอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเบอร์สามเบอร์หกหรือว่าจะเบอร์อะไรนี่ก็แล้วแต่นะเนี่ยแต่ถ้าเกิดเบอร์หนึ่งนั้นเสร็จหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดผมเป็นชาวหลักสี่นี่ผมจะเลือกหมอวรงค์คนแรกเลยนะแต่ว่าไอ้เลือกที่ว่านี้ตัดกาพ้นไปแล้วก็มาเลือกไอ้นั่งโทษไอ้ไม่ใช่มันไม่มี ข้ามแม่มันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมข้ามผ่าน Let it be ไปก่อนก็ขอโอกาสเข้าสภานะครับท่านผู้ชมแต่โอกาสเข้าสภาจะมีได้นั้นหมอวรงค์ต้องทำการเลือกตั้งให้ชนะก่อนนะถ้าเกิดเป็นไอ้ขี้พ่ายแบบนี้มันก็ยังไม่เข้าได้ไอ้ไม่ใช่มันก็ยังเข้าไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปส่วนตอนนี้คุณสุรชาติเทียนทองนะครับท่านผู้ชมเต็งหนึ่งในพื้นที่เขตหลักสี่พรรคเพื่อไทยเดินสายมาไม่หยุดยั้งตลอดสิบเจ็ดปีนะครับท่านผู้ชม อ่าวันนี้สุรชาติเดินสายวันสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ได้เดินเช้านะเนี่ยถ้าเดินเช้าอาจจะต้องไปถามไอ้สิระหรือเปล่าไม่มีในข่าวครับท่านแล้วก็ลั่นว่าเมินในเมินสิระร้องเอาผิดนะครับท่านผู้ชมย้ำรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายนั้นเพื่อไทยไม่ขายฝันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเรื่องจริงนั้นก็ออกมาอย่างมากมายเหลือเกินกันเลยทีเดียวในการที่จะทำให้ประเทศพัฒนาครับท่านส่วนในพรรคพรรคหนึ่งนั่นก็ไม่รู้ไอ้พรรคของไหนนะครับบอกว่าเนี่ยราคายางจะดีขึ้นนะเนี่ยแล้วก็ได้มีมวลชนบางกลุ่มนั้นก็ไปหลงเชื่อไอ้กำหนัดตัวไหนก็ไม่อาจแน่ใจนะแกท่านผู้ชมมาเป่านกหวีดปี๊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 ดแม่มึงเอ้ยกูปวดหัวอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเออจะไปแจ้งวัฒนะก็ไปโดนไม่รู้ไอ้สักกระเบือตัวไหนนะครับท่านผู้ชมเออแล้วก็ปิดถนนนะเนี่ยขยับกล้วยก็มีเรื่องอีกก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างโดนตำรวจจับศึกแม่มึงกูสมน้ำหน้าอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นความในใจครับท่านเออก็ต้องแนะนำนะเนี่ยให้เฮ้ยสิระมึงเรียกไอ้นั่นมาให้ช่วยหาเสียงที่อาจจะได้เสียงเพิ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชมแต่เสียงเพิ่มขึ้นที่ว่านี้เสียงที่จะไม่เลือกเพิ่มขึ้นหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนตอนนี้พรรคไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมยอมรับพลังประชารัฐเอ่อทาบชิงผู้ว่ากทมแล้วเออว่าพรรคเสียงเอ่อหาเสียงนำไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นอันดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโดยถ้าเกิดส่งมาเพื่อแพ้นั้นก็ไม่รู้ว่าจะส่งมาทำไมนะครับท่านผู้ชมต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าพรรคไอ้เทือกนี้จะมาลงชิงผู้ว่าตามที่มีการแถลงข่าวออกมาแบบนี้หรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติมานี้เออแล้วก็ได้รับการเลือกตั้งนี้ก็เป็นบทสะท้อนนะครับว่ากปปสลอดช่องในกรุงเทพมันยังเยอะเหลือเกินกันเลยทีเดียวรวมถึงไอ้พวกสลิ่มด้วยนั้นก็ไม่รู้อีแหลงพือนะก็ท่านผู้ชมถ้าได้เข้าสภานี่ก็จะดีนะเนี่ยแต่อะไรกันอีกวะเนี่ยทิ้งพลังประชารัฐเว้ยเฮ้ยโอ้เอาอีกแล้วปฏิกูลย้ายซบประชาใครวะอ๋ออนุกูลโอ้ยตากูไปลายเป็นปฏิกูลได้ไงวะเนี่ยโดยทิ้งแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยพรรคพลังประชารัฐตอนนี้นั้นอัสดงลงไม่หยุดยั้งเหมือนกับว่าเออจะเป็นขาขึ้นก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ไอ้ขาขึ้นที่ว่านี้เอาขึ้นมากายหน้าผากหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ก็โดนเอ่อทิ้งไปอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมอนุกูลเมื่อกี้อ่านผิดเป็นปฏิกูลต้องขอโทษไปด้วยเว้ยเฮ้ยย้ายซบประชาธิปัตย์เสริมทัพภาคใต้แล้วก็นายเดชอิดนะลั่นกว่าสามสิบห้าที่นั่งนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่ามันจะได้สามสิบห้าที่นั่งหรือจะไม่ถึงนะไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดมึงอยากได้เก้าอี้นะเดชอิดฟังอยู่อย่ายิ้มตัวนี้นะเนี่ยซื้อมาอย่างที่บอกไปแล้วนะเนี่ยแปดสิบบาทไม่ต่อสักบาทเลยถ้าสนใจก็แจ้งมา inbox หลังไมค์ส่วนไอ้น้อมนำมึงก็อย่าเพิ่งตายอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยยังไม่ได้โอนค่าขูดหินปูนไปให้นะเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องขออภัยไปด้วยนะเศรษฐกิจดีแต่ไม่มีจะแดกแล้วครับท่านก็ร่วมสนับสนุนรายการกันได้นะก็ท่านผู้ชมไม่รู้จะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้หลังจากที่เรื่องของซาอุดิอาระเบียนั้นเป็นปัญหาเรื้อรังมาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมโดยเมื่อสมัยสามสิบปีก่อนนั้นซึ่งก็คือปีสองห้าสามสอง สองห้าสามสามนั้นก็มีปรากฏการณ์การขโมยเพชรเกิดขึ้นที่ซาอุดิอาระเบียนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้แรงงานไทยที่ไปทำงานที่นั่นปีละหลายแสนคนนะเนี่ยก็ซวยไปตามๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้อดีตรองนายกครับท่านสะเทือนใจสามสิบปีผ่านไปรัฐบาลยังดีใจที่ได้ส่งแรงงานทำงานต่างแดนนะครับท่านผู้ชมเยี่ยงกับการขายแรงงานหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจแน่ใจก็ออกมาจากคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองนะครับท่านผู้ชม อดีตนายกรัฐมนตรียุคยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับท่านแต่ว่าตอนนี้ก็ได้โดนยึดอำนาจรัฐประหารไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าคนแบบประยุทธ์นี้หลายๆคนมาเนี่ยผมจะไปห้ามเขาก็ไม่ไหวเขาบอกว่าคนอย่างประยุทธ์เหรอแม่มึงเอ้ยเลือกตั้งอ่ะให้ได้สักเจ็ดเสียงแปดเสียงก่อนเออแบบนี้ผมก็บอกว่าเออจริงนะเนี่ยแล้วมันมีไอ้พวกสวะลอดช่องสองร้อยห้าสิบตัวอีกผมก็บอกเขาว่าอย่าพูดแบบนั้นสิมันจริงนะครับท่านผู้ชมก็เพราะมันคือเรื่องจริงก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีไว้เฮ้ยส่วนตอนนี้กกตก็ลั่นออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเรื่องการจัดตั้งซ่อมหลักสี่อะไรประมาณนี้โดยสามสิบมกราคมนี้คาดรู้ผลการเลือกตั้งไม่เกินสี่ทุ่มนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปแต่นี้ไม่ต้องจับตามองแล้วนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่บริษัทประกันภัยประกันหนึ่งนั้น ได้ยุติการในนั้นลงนะครับท่านผู้ชมพยายามจะปิดตัวลงนะเนี่ยก็ส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายที่เพิ่งต่อประกันนั้นเจ็บปวดอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านโดยอันนี้ก็อีกคนหนึ่งโดยคนนี้เว้นขวางครับท่านโดยหนุ่มเคว้งออกเก๋งมาเก้าเดือนรถถูกชนแล้วก็ศูนย์ปัดเคมหลังอาคเนย์ประกันภัยแจ้งปิดตัวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับท่านผู้ชม ก็นับว่าเป็นความซวยไม่ยั้งกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่มึงไปต่ออะไรวะเนี่ยเออของที่นี้นั้นเนี่ยหรือจะดีนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจนั้นผมไม่ได้ทำกับไอ้บริษัทนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปว่ามันจะมีอะไรอีกไหมหรือจะไม่มีนะก็ไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยแต่อันนี้อะไรกันอีกวะเนี่ยชีวิตกูเจอแต่ละวันโอ้สุชาตินะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่สุชาติสวัสดิ์ศรีแต่อันนี้สุชาติชมกลิ่นแต่ไม่รู้ว่าเอ้ยไม่ใช่สุชาติตันเจริญเออพ่อของมดดำชิงปิดสภาอีกแล้วอ้างสสบางตาหลังฝ่ายค้านยืนยันจะโหวตแต่รัฐบาลดึงเชงขอเลื่อนเลื่อนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเลื่อนไปทำทำอะไรมันหรือเปล่าแบบนี้ก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยผมก็ต้องติดตามสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้นั้นมีข่าวออกมาซึ่งก็คือข่าวปลดหรือไม่ไม่แน่ใจครับท่านที่บอกว่าเนี่ยธรรมนัสพรหมเผ่านั้นมีดีลกับทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งครับท่านเพราะว่ามันจะอาจจะเป็นข่าวปล่อยนะครับส่วนตอนนี้ประวิตรปิดปากเงียบนะก็ได้แหลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้สมหวังก็ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านแต่สมหวังที่ว่านี้ไม่ใช่แห้วนะหลังจากที่ประวิตรได้เซ็นตั้งสันติพร้อมมากเหลือเกินที่จริงมันนามสกุลพร้อมพัฒน์นะครับท่านผู้ชมนั่งเลขาธิการพลังประชารัฐแทนธรรมนัสพรหมเผ่าครับท่านก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีน้ำยาหรือจะไม่มีน้ำยานั้นไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยแต่ที่นี้หลังจากที่นายสิระนะครับท่านผู้ชมบอกมาซัดพรรคเพื่อไทยว่าเนี่ยเป็นนโยบายขายฝันอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมส่วนสิระมึงไปขายฟืนไหลศอกไอ้ไม่ใช่ไอ้ศอกไม่มีนะครับท่านผู้ชมพูดแต่แล้วแต่แล้วจะออกเสียงอีกอย่างหนึ่งนั่นก็ผิดตอนนี้เพื่อไทยตามหน้าโต้ไอ้สีจ้าเว้ยเฮ้ยยันรถไฟฟ้ายี่สิบบาททำทำได้จริงแล้วก็ต่อกับพลังประชารัฐทำตามที่หาเสียงไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นพรรคที่อุบาทหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแม่มึงเอ้ยก่อนเข้ามานั้นบอกว่าจะเพิ่มค่าแรงนะครับท่านผู้ชมสำหรับพลังประชารัฐนี้จากเท่าไหร่ไม่รู้แหละว่าเป็นสี่ร้อยกว่าบาทลดเอ่อภาษีนะครับท่านผู้ชมบุคคลเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เออทุกอย่างก็เป็นแค่เพียงสเลดนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียง อะไรที่มันผายลมไล่ออกมาทางปากนะครับท่านผู้ชมคำพูดเป็นโลตอนโชว์ไม่มีขีดครับท่านเพราะไม่ทำหาทำเหวอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้เป็นคนอื่นบอกมานะเว้ยเฮ้ยอันนี้บอกเองประยุทธ์ฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งตายอย่างเด็ดขาดเลยมึงฟังข่าวให้เสร็จก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปโดยตอนนี้ประยุทธ์มันจะไปไหนนั่นก็ช่างมันไปก่อนแต่อันนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยบุคคลแห่งอดีตแห่งปีนะครับท่านผู้ชมลงเลือกตั้งที่ไหนนั่นก็แพ้ไม่หยุดยั้งอันนี้ก็หมายถึงนางทิพานันท์สิริชนะหรือสิริจะแพ้นั่นก็ไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยโดยทิพานันท์บุคคลแห่งอดีตแพ้การเลือกตั้งไม่หยุดยั้งครับท่านซัดหมอชลน่านสีแก้วด้อยค่าประยุทธ์ถามประยุทธ์มีอะไรให้มันมีค่าเลยหอกไอ้ไม่ใช่ด้อยค่าประยุทธ์ฟื้นสัมพันธ์ซาอุลั่นยุคแมวปูทำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาอวยจากสาวกของไอ้พวกประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีครับท่านโดยนางสาวทิพานันท์สิริชนะนะครับท่านผู้ชมแต่รอบที่ผ่านมานั้นสิริไม่ชนะนะครับท่านผู้ชมสิริแพ้ไม่มีคนเลือกนะครับท่านผู้ชมอดีตสสเขตจอมทองอะไรของมันวะเนี่ยอ่าแล้วก็ตอนนี้ก็ได้แต่งตั้งรัฐมนตรีรองกระโถนหรือเปล่านั่งประจำสำนักเลขาธิการนายกนะครับท่านผู้ชมก็กูจะไปอ่านทำไมว่าเสียเวลานะครับก็เป็นข่าวออกมาแบบนี้โดยนางทิพานันท์คนนี้แหละครับท่านที่ออกบอกมาว่าสมัยที่โควิดกำลังระบาดอยู่เยอะๆนะเนี่ยได้ออกมาบอกว่าเนี่ยมีการจัดฉากในการที่จะไปนอนไอ้นั่นกลางถนนนะก็ท่านผู้ชมบอกว่ามีบรรดาประชาชนบางกลุ่มนั้นเนี่ยได้ไปนอนในนั้นเออเหมือนกับว่าติดโควิดแล้วก็ไปนอนกลางถนนอะไรประมาณนี้ก็ออกมาจากอีนางคนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้อ๋อ การผ่านไปแล้วนะครับท่านผู้ชมอนุสาวรีย์อนุสาวรีย์อะไรนั่นก็ช่างมันไปก่อนส่วนตอนนี้หลังจากที่นายปูเข็มโดนศาลตัดสินจำคุกนั้นนะครับท่านผู้ชมสร้างความสะใจอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวให้กับประชาชนทั้งหลายอย่างสุดล้นแต่ว่าได้รอลงอาญาสองปีส่วนตอนนี้หลังจากที่คู่กรณีของไอ้ปูเข็มนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งก็คืออาจารย์ชลิตาพอใจคำตัดสินจำคุกไอ้ปูเข็มนี้แล้วก็วอนสังคมยอมรับความเห็นต่างนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรส่วนที่เมื่อวานนี้จะพลาดไปไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้ออกมาแถลงเรียนไขซึ่งก็คือนายไอเพชรทองครับท่านแต่ว่าไม่ใช่ไอออกออก แล้วก็เพชรมันจะเป็นสีทองไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมแต่ที่ทราบแน่ๆตอนนี้โดนไม่หยุดยั้งแล้วโดยไอ้โดนที่ว่านี้โดนศาลตัดสินจำคุกนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีกรณีพิพาทกับวันมูฮัมหมัดนอมะทาหรือว่าวันนอของเรานั่นเองโดยศาลจังหวัดยะลาพิพากษาจำคุกนายไอเพชรทองแล้วก็วันนี้ผมกับนายวันมูฮัมหมัดนอหรือว่าวันนอได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาที่ศาลจังหวัดยะลาคดีที่วันนอเป็นโจทยื่นฟ้องนายไอเพชรทองจำเลยในข้อหาหมิ่นประมาทนะครับท่านผู้ชมก็คาราคาซังต่างๆนานากันไปปรากฏว่าศาลได้มีคำพิพากษาว่าจำเลยคือนายไอเพชรทองนี้มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยยี่สิบแปดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแล้วก็เป็นการทำหลายกรรมต่างกันนะครับท่านผู้ชมให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงต่างกันไปนะครับโอ้โหมันเลยเว้ยโดยความผิดเป็นไปตามมาตราเก้าสิบเอ็ดรวมสี่กรรมลงโทษกระทงละสองปีรวมทั้งสิ้นแปดปีจำเลยนำสืบเป็นประโยชน์เล็กน้อยถึงปานกลางมีเหตุบรรเทาโทษนะครับลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือคงโทษจำคุกห้าปีสี่เดือนและให้จำเลยโฆษณาคำพิพากษาในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและเดลินิวส์ติดต่อกันสามวันนะครับท่านผู้ชม โดยเหตุที่ศาลไม่รอลงอาญาเนื่องด้วยพฤติกรรมของนายจำเลยคนนี้ร้ายแรงและสร้างความแตกแยกในสังคมเออเออเออใช่ในสังคมไทยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ โดนไปแล้วครับท่านจุกเจ็บหรือไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่รอโหกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะเนี่ยผมอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก้มหน้ามองลง มุ่งเข้าหลางครับท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปโดยสถานการณ์ตอนนี้นั้นรัฐบาลอาจจะสั่นคลอนได้ทุกเมื่อส่วนประยุทธ์ฟังอยู่ก็อย่าเพิ่งตายอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยอันนี้จัดว่าเป็นคำอวยพรนะประยุทธ์ฟังอยู่อย่ายิ้มเพราะถ้าเกิดสมมติผมบอกให้พลเอกประยุทธ์ของผมนั้นรีบไอ้นั้นไปนั้นมันจะไม่ดีแล้วก็ใครมาบังอาจต่อว่าประยุทธ์ผมก็จะไม่ยอมนะครับท่านผู้ชมก็เลยต้องบอกว่ามึงอย่าเพิ่งตายนี้เป็นคำชื่นชมนะครับท่านผู้ชมพร้อมกับว่าอวยพรให้อายุยืนยาวครับท่านก็ต้องจับตามองแล้วก็สถานการณ์ของ อี เอ เมื่อวานนี้ก็ได้ออกไปเต้นอะไรว่าเบอร์เจ็ดนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเบอร์แปดเบอร์เก้านั่นก็ไม่แน่ใจของมาดามหลีหลีแหล่อะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องติดตามอีกทีแต่ที่แน่ๆศาลยะลาสั่งจำคุกไอเพชรทองนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะไอคอกไอแคกไอกระดอกไอกระแดกงูงูปลาปลาขี่ช้างกับสากกระเบือหรือไม่นั้นไม่แน่ใจว่าแต่ก็น่าจะไปจบลงในหลางนะครับท่านผู้ชมหลางไหนก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันครับท่านแล้วก็อะไรกันอีกวะเนี่ยเผยยี่สิบเอ็ดสสกวนธรรมนัสมีหลายคนเปลี่ยนใจอยากกลับพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมก็เลยดีบีข้ามผ่านไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้นายบุญเกื้อนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมนั้นได้ไปส่องตามเพจต่างๆนั้นก็รู้สึกว่าเคยจะออกมาต่อต้านแล้วก็มีการโจมตีม็อบราษฎรรวมถึงม็อบต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมที่ไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกับตนนั้นก็ได้มีประชาชนบางกลุ่มนะเนี่ยได้ฝากบอกถึงนายบุญเกื้อนะบอกว่าให้หายให้หายนะเออก็ดีนะครับท่านผู้ชมพอเปิดเข้าไปอ่านคอมเมนต์นี้หายะนะนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยจะหายนะอ่าหายไวๆนะหายนะหรือจะหายนะนั่นก็ไม่อาจแน่ใจแต่หากชอบคลิปนี้นั้นแน่ใจว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน